สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The PKUBSO Channel กับ Unravel ภาค 2 นะครับผจญภัยไปกับ Y1 Y2 แก๊ง yarny สีแดงและสีน้ำเงินสีนี้นี่เองนะครับผมหลังจากที่ part ที่แล้วนะครับ เราเดินทางไปกับความทรงจำของน้องผู้หญิงและน้องผู้ชายนะครับในการหลบหนีออกจากบ้านบ้านหนึ่งแล้วก็ เดินทางข้ามสวนสนุกข้ามบ้านข้ามอะไรเยอะแยะมากมายสุดท้ายไปอยู่ที่ห้องใต้หลังคานะครับ part นี้นะครับเราจะไปเดินทางกันต่อใน part ที่ 3 แล้วก็ข้างล่างนี้นะครับไอ้ทางขวาตรงนี้ผมลองมาดูแล้วเป็น side quest นั่นเองนะครับช่างหัวมันครับเราไม่สนใจ เราจะเดินทางกันต่อไปขึ้นข้างบนนะ จะเขย่าเองดิเฮ้ย ทำไมเป็นเช่นนั้น เอ้ย อ่ะขึ้นข้างบน ข้างล่างน่าจะหมดแหละ นี่ครับ chapter ที่ 3 Little Frogs กบ เหล่าตัวกบตัวเล็กตัวน้อยนะครับผมอ้าว แล้วก็ตรงนี้ ยังไม่มีภาพอะไรทั้งสิ้นนะครับผมอ่ะงั้นเราไปเดินทางกันต่อเลยดีกว่านะครับกับ yarny Y1 Y2 ใน part ที่ 3 นี่เลยครับอย่าลืมเป็นกำลังใจกด Like กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะจ๊ะ มัวแต่พูด อ่านไม่ทันอีกแก โอเคคราวนี้ท้องฟ้า โปร่งเป็นตอนกลางวันนะจ๊ะไม่ต้องไป เดินทางออกมาอีกแล้วต้องให้จูงมือมาตลอดเลย yarny Y2 เนี่ย ภาพสวยจัด อ่ะ เก็บไว้ รวมๆมาสิ ไปกันต่อครับ นี่ครับเด็กสองคนนี้ออกมาจากห้องใต้หลังคาแล้ว และก็ เดินทางมาเรื่อยๆเฮ้ยข้างบนมีอะไรวะเนี่ย อันนี้มีอะไรวะ อ๋อ นึกตั้งนาน สั้นไป เอ้ยอย่าไปเกาะสิ ปิ้วเอา มันมีขึ้น ฮึด สวยงามตามท้องเรื่อง เอาต้องเอาตัวหนึ่งเกาะไปโอ้ ยู ยู อู้โอ้ <laughs> ตับแตก เย้ป่ะอ้าวมันโดดนี้ก็ได้นี่หว่า ขึ้นข้างบนนี้ เล่นยังไงเนี่ย เอ้าขึ้นได้ก็ไม่บอก บอกก็รู้สิเนาะ ดึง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  ฮึดโอเค วิ โอ้ คุณจะทำอะไรพวกเราเลยโอ้โหวิ่งไล่ไปอ้าว กลายเป็นความทรงจำที่ โหดร้ายแล้วนะครับตอนนี้โอ้กลางค่ำกลางคืนเฉยเลยแล้วก็มีไอ้มือผีมาอีกด้วย ตามน้องกบไป เฮ้ยอะไรอะไรอะไรเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ยโอ้ยตายตายห่าตายห่าแล้วกูลงข้างล่างแล้วกูไม่รู้โดดตรงไหนเนี่ย โอ้ โหแล้วก็กลับมาตอนกลางวันอีกครั้งหนึ่ง ที่โดดทำอะไรวะ ไป เป็นความทรงจำนี่ไม่ค่อยดีนะครับก็จะโอ้โหมีแนวนี้ด้วยว่ะ เปลี่ยนธีมนะ มาถึงในตัวอาคารแล้ว คือต้องยังไงต่อ มีแมงสาบอีกเปล่า แล้วคนพวกนี้มาทำอะไรวะเนี่ย อุ้ย แตกกระจุยเลย เดี๋ยวต้องกำจัดคนพวกนี้ก่อน แล้วกูจะขึ้นยังไงวะเนี่ย โอ้ยอย่างนี้ เนี่ย ตั้งนาน และนม ช่วยน้องๆได้แล้วไป งั้นถึงทีเราต้องไปบ้างละ ยากเย็นแสนเข็นตรงนี้งงตั้งนาน ฮะ ไหนต่อ หนีออกจากตรงนี้นะครับจากโรงเรือนตรงนี้แล้วก็เดินออกมา ลงเนินมา ไป เดี๋ยวข้ามได้ด้วยเหรอโอ้ย เอ้า ลืมดู จำเป็นไหมเนี่ยถามหน่อย โอ้ย โอ้ เวรกรรมละ ยู โอ้ต้องเก็บนู่น ต้องไกลหน่อยถึงจะเก็บได้ โอ้ไม่ถึง สุดได้แค่นี้ ไปถึงอีกอ้ายยังไงเนี่ย เลยเปล่าโอเค เย้โอ้โห คอแทบหัก อย่าเพิ่งมาดิโอ้ยมันมาแล้วโอ้ย อุ้ยเฉียวหัวไปหน่อยเดียว อ้ายไล่ตูดโอ้ย เงย ดื้อ ดื้อ ยึบ นี่ เอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว อุ้ยทับหัวเกือบไปแล้ว เอ้ย โอ้ยเร็ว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 ไล่ตูดหน่อยเดียวเองอุ้ย เอ้ย เจออีกตัวหนึ่ง นี่ เฮ้ยอุ้ยมันตามมันตามอุ้ยมันตามอุ้ยมันตาม โอ้ไปไงวะเนี่ย ต้องไปเอาไม้กิ่งหนึ่งมาตรงนี้ก่อน คุณไม่โดนอีกตัวหนึ่งเหรอวะ เฮ้ย อ้าว มึงไปสอยตัวบนอู้ หูยต้องไวมากเลยเนี่ยทำไมถึงได้ทันวะ ฮึด หลบก่อนอุ้ย อ๋อโอเค ไง งุย เย้ ไปออกจากถ้ำ มหาสวยตรงนี้หน่อย ทำไมเพลงเงียบ อะ เขาแอบมานั่งคุยกันเลยตรงนี้ อย่าบอกนะมีคนตามมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่รู้จักกันเดี๋ยวสิอุ้ยนกกระตั้วนกกระตั้วอุ้ยนกกระตั้วนกกระตั้วอุ้ยอุ้ยเฉียดเฉียดเฉียดอุ้ยนกกระตั้วโอ้โหมันจะเอาให้ได้มันจะเอาให้ได้เลย ยึบ ยึบ อย่าโผล่ขึ้นมาอีกนะเว้ยโอ้โหมันมาดักรอตรงนี้แน่เลยอุ้ยอุ้ยรอตรงนี้ รอตรงนี้ เอ้ยรอยแฮปเลยรอยแฮปเลยรอยแฮปรอยแฮปอุ้ยต้องผูกเชือกปะวะ ใช่ไหม คิดถูกปะเนี่ย โอ้ยมัน กูโดดไปไหน ไหนอะไรมีอะไรข้างบน อ้าว เข้ารูนี้หรือยังไง นี่แน่ แล้วก็ตัวนี้เล่นไงวะเนี่ย โอ้โห กว่าจะผ่านได้เงี้ยว ไปเลยโว้ย อ้าว เฮ้ย โอ้โหปิวไปสักไกล <coughs> มาดิ มาต่อยข้างนี้ดิ มาเลย อึ๊บ เงี้ยว รอฝั่งนู้น เงี้ยว โอ้ย อึ๊บ อย่าอุ้ยอุ้ยตัวมันไม่ดู อุ้ยเฉียดไปนิดเดียว นั่นแน่นั่นแน่เอ้ยโอ้ยชูเดียวชูมันเบอร์มันอุ้ย เจ้ย มันยังไม่จบไม่หยุดไม่หย่อนใช่ไหมมันยังตามอยู่ใช่ไหม เดือบ นั่นไงรอกูเลย เออโอ้ ทำไงกับตัวนี้วะเนี่ย ออกมาล่อตัวนี้ตัวหนึ่งโอเค โอ้มันนั่นโอ้ อย่าเหวี่ยงเองสิเฮ้ย ยังไม่จบยังไม่จบ มันยังมาอยู่ เย่ อะ ไก่ต๊อกมันมาอีกแล้วว้ายจี้ เฉียดไปนิดเดียว อุ้ยเดี๋ยว ผ่านยังไหมเนี่ย เดี๋ยวเก็บนี่ก่อนสินายก็ เอ้ยเร็วเร็วเร็วแล้วมันมาอีกแล้ว ว้าวหายไปโอ้ย โอเคครับ ผ่านเรียบร้อย กว่าจะผ่านได้ รอไปกี่นาทีวะเนี่ย เก็บครบไหม ยังแหว่งแหว่งอยู่นะ อ้าวทำไมโดนเดินคอตกวะรอบนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูรูปกันหน่อยครับว่าเก็บอะไรได้บ้างเอ่ย อันนี้เป็นนกสองตัวที่หลบ เจ้านก พวกนี้หรือเปล่าเนี่ยใช้ใบไม้บังคิดว่าผ่านได้ไงวะเนี่ยอันนี้เห็นแค่เสี้ยวหาง อันนี้เดิน เหมือนเดินโดนจับและโดนคุมขังมานะครับนกสองตัวก็โดนจับได้ในท้ายที่สุดหรือยังไงโอ้ แล้วก็อันนี้ chapter ที่4โอเคครับผมงั้น part นี้นะครับกับน้องไหมแดงเอาจอยค้างอีกแล้วโอ้โหนะครับขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจกด Like กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่กับ Unravel ภาค 2 ทางช่อง The PKUBSO Channel ช่องนี้นะครับ part นี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายจอยค้างเอ้ย